อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าตากสินมหาราช เป็น รูปฐานไว้ ตรง ฝั่งโขง ประดิษฐานไว้ตรงฝั่งโขงลานดอกจาน ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐง่อยฝั่งโขงอยู่พี่น้อง นั่นเป็นตำบลเทศบาลเขมราฐ เพิ่นน่าสิเคยมา น่าสิเคยเสด็จมาฝั่งโขงในสมัยโบราณด่าน เป็นเมืองหน้าด่าน เพิ่นเลย ทำ อยู่ฐานไว้นะครับผมให้เพิ่นให้คนได้กราบไหว้ นี่มีเครื่องกราบไหว้หลายไก่ จนไก่ตี น้ำหวาน ที่คนมากราบมาขอพรจากเพิ่น ได้ไปหลายคนแล้วพี่น้องก็มาแก้บนมีกล้วยแน่ มีผลไม้รากไม้นะครับก็มา ถวายเพิ่นเป็นประจำยังมีไก่นี่ครับไก่ก็หลายตัว ที่ ลูกหลานที่ได้ไปกราบไหว้ขอพรได้พรตามที่เพิ่นกราบเพิ่นขอเพิ่นก็มาแก้บน เป็นดอกไม้แน่นะครับ ที่ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐ ง่อยฝั่งโขงอยู่เนาะครับ ผมสิได้พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารการกินอยู่ตลาดลานดอกจานมื้อนี้มีหยังแหน่ มื้อนี้ก็มาสายหน่อยหนึ่งก็คงสิบ่หลาย แม่ค้าวางเบิดแล้ว นี่จังมี อันนี้เป็นหอย หอยจูบหรือว่าหอยขม เป็นภาษากลางหอยจูบ นะครับอันนี้เป็นน่องวัวออกเองเลยนี่ครับ ออกเองน่องวัวออกเองของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลไม้หลากไม้มันม่วงน้อย ม่วงน้อยนะครับม่วงน้อย ผลไม้หลากไม้มีหลายอย่าง ด้านในเป็นตลาดลานดอกจาน มีสินค้าหลายหลาก ส่วนมากจะเป็นของพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านเฮา ซึ่งตอนนี้มีข้าวจี่ ข้าวจี่ ก็ได้ให้ลูกค้าห้องห้องทอง นะครับข้าวจี่ หลายๆอย่าง นั่งหลับแน่ขายไปนำ
ครับ
เบิ่งคลิปโป้ไปนำ
<laughs> เอาได้ได้ได้เออนั่งรับแม่ขายไปนำ
เบิ่ง เบิ่งคลิปโป้ไปนำ
เดี๋ยวขี้โป้ไปนำ
<laughs> แต่ละคลิปโป้เบิ่งแน่เป็นได
มันบ่มีเลย
<laughs>
ผมเบิ่งแต่ จรวด สงคราม
จรวดสงคราม
ผมเบิ่งแต่พวกคนซื้อของเข้ามา
อืมครับผม อืม จีกระบอง ได้จุด ก่อน หุงข้าวหุงปลาต้องใช้จีกระบองพี่น้อง ก่อไฟ จีกระบอง มีสองแบบตัวนะจีกระบองมีสองแบบ ครับ พ่อค้าหนุ่มเนี่ยครับพ่อค้าหนุ่มกำลัง ครับพ่อค้าหนุ่ม ได้ยินเสียงดังตุบตุบตุบมันหยังพี่น้อง ยังบ่อยากเลย ครับอันนี้เป็นผู้บ่าวพี่น้องตำกล้วย พ่อค้าผู้ชายเฮ็ดพี่น้องแข็งแรง ตำแห้งๆ ตำเลิกตำตื้น ครับ ที่ ที่ตลาดลานดอกจานพี่น้องเพิ่นจะกินแซ่บๆเด้อฝีมือผู้ชายแข็งแรง ชายแท้นะครับชายแท้ ตำกล้วยของแซ่บ เบิ่งคนรอก่อนเบิ่งนะของเบิ่งของแปลกตัวนั้นเราเป็นผู้ชายเราตำบักหุ่งเป็น ตำเป็นพร้อม นะตำเป็นพี่น้องโอ้ยความสามารถ ผู้หญิงอายด้วยนี่ ผู้ชายแท้ ครับผมของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตลาดลานดอกจานมีร้านเดียวนะครับร้านเดียวครับขายดีขายดี ขายดีขายดี อันนี้เป็น มันแก้ว ฝั่งโขงพี่น้องขึ้นชื่อลือชา ฝั่งโขงนี่เป็นมันแก้วที่หัวนุ่มเนื้อนุ่มครับหวานพร้อม หวานเจี๊ยบครับเหมือนน้ำผึ้งเลย มีเนื้อขาวเนื้อสีม่วง ผู้ใดบ่เคยลองต้องลองเบิ่งว่าผมบ่พูดเรื่องจริงครับพูดเรื่องจริงเพราะว่า เคยเอาไปกินแล้วพี่น้องเคยเอาไปนึ่งแล้วมันสินุ่มแล้วก็หวาน นุ่มหวานพร้อม นี่เป็นสาวน้อย สาวน้อยมาขายเองนะครับเป็นสาวน้อย เป็นสาวน้อยขายเองบักบกก็มีเขียดแห้งก็มีนะครับ เขียดแห้ง บักบกก็มี มีบักเขือส้มบ้านเฮาสมัยโบราณ เป็นของแท้ๆโบราณเลย ของโบราณ บักหอย ของแท้ๆครับผม ผู้บ่าวขายน้ำปั่น เพิ่นเสนอขายน้ำปั่นมา อะโวคาโดปั่นเพิ่นว่าเอาโอเคสิเบิ่งหน้าเบิ่งตา พ่อค้าขายน้ำ แล้วมักคังหนวดมักคัง อุ้ยคังใช่ปะ คังดีแท้ว่ะคือคังแห้งเลย เออมันซ่อนเลย ขายน้ำปั่นอะโวคาโด อยู่ตลาดลานดอกจานครับมีผู้บ่าว ส่ำน้อยขายเอง เป็นหนุ่มโสด ขายของเองเฮ็ดเองซุแนวรับปั่นของ ฝีมือผู้หญิงครับเฮ็ดดี บ่ต้องไปเลียนแบบไผ รสชาตินี่เยี่ยมผมเป็นลูกค้าประจำเด้อครับนี่ รูปหล่อพร้อม นี่เป็นฝั่งโขงเป็นฝั่งโขงฝั่งโขง ด้านในลานดอกจานครับเป็นอาหารพื้นบ้าน เรามักเรามักซอกมักซอกพี่น้องเอา อะโวคาโดปั่นราคาพิเศษ ครับผม
เหลือจุจุเลย
มา เนื้อเต็มพอหล่อเลย ผมผมสั่งบ่อยหวานให้ออกธรรมชาติมากๆ เพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นกินแก้ไขมันเกาะตับได้ อะโวคาโดเนี่ยไขมันเกาะตับกินแล้วอาจจะหายและก็หายไปเลยครับผม มาตั้งโชว์ให้ว่า โซ่เบิ่งแหน่เป็นจั่งใดหน้าตาเป็นจั่งใด โอ้ยเต็มแก้วพี่น้อง คุณภาพคับแก้วเลย ครับผมขอบคุณครับ อืมเรียบร้อยครับผม อะโวคาโดปั่นเรียบร้อย แซ่บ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  แซ่บ กินแก้ฮ้อน เป็นยาแก้ ไขมันเกาะตับ ไขมันเกาะตับ กินแก้ไขมันเกาะตับ อะโวคาโด ครับเอา เสียงเบิ่งครับเบิ่ง น่ากินน่ากินครับผม เพื่อนๆเด้อครับเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับช่องใหม่ๆน้อยๆกำลังหัดถ่าย ถ่ายบ่เก่งปานใดกล้องก็กล้องราคาถูกๆพี่น้องขอบคุณเด้อเพื่อนๆเด้อขอกดติดตามนะครับ ขอกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมตลาดลานดอกจานหามีคลิปดีๆหามีของมีอึ่ง หามีผลไม้แปลกๆอาหารแปลกๆเสียเบิ่งครับผมตลาดลานดอกจานนะครับอำเภอเขมราฐตลาดลานดอกจานครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ